เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โหโคตรเท่เลยดู ดูดิลงลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เด็กนักเรียน ชาวพม่าวัย ห้าสิบหก ปีเมาสุราขี่รถจักรยานยนต์ชนฟุตบาทบาดเจ็บสาหัส ทหารตำรวจสนธิกำลังตรวจเรือประมงท่าเทียบเรือชลาลัยป้องกันการกระทำผิดกฎหมาย ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวสายสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า จังหวัดตราด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดตราดนำสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า จังหวัดตราด ที่หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยชุดนักเรียนของใช้ส่วนตัวและถาดอาหารมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า จำนวน สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน พร้อมทั้ง นำความห่วงใยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยโดยเฉพาะลูกๆชาวราชประชานุเคราะห์โดยมีนายวันชัยพิมพาผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าขอให้นักเรียนทุกคนมีความตั้งใจและทุ่มเทกับการศึกษาเพราะจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคตรวมทั้งได้ใช้ความรู้ในการก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติ สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์นั้นมีเนื้อที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน หกสิบเจ็ด ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในนามโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ตราดตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่ เจ็ด ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ภายในโครงการทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนแบบสหอยู่ประจำ รับนักเรียนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราด สระแก้ว ปราจีน และนครนายก ที่เป็นเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา ให้เข้าศึกษาต่อทั้งในระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ตราดไว้ในความอุปถัมภ์เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงได้เปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า จังหวัดตราดในปัจจุบัน ชาวพม่าวัย ห้าสิบหก ปีเมาสุราขี่รถจักรยานยนต์ชนฟุตบาทได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณฝั่งตรงข้ามร้านเฟื่องฟ้า เขตเทศบาลเมืองตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด ได้รับการประสานจากสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ ชื่อนายสี่รักษาอายุ ห้าสิบหก ปีชาวพม่า ที่อยู่ในสภาพเมาสุรา พบบาดแผลที่ศีรษะแตกเป็นแผลฉกรรจ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้ปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่านายสี่ขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านท่าเรือจ้าง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ นายสี่ได้ขี่รถสายไปมาจนกระทั่งเสียหลักชนฟุตบาทจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ทหารตำรวจสนธิกำลังตรวจเรือประมงท่าเทียบเรือชาลาไรป้องกันการกระทำผิดกฎหมายและการลักลอบนำสินค้าเถื่อน ที่ท่าเทียบเรือชาลาไรพันตำรวจเอกจารึกโชติโก ผู้กำกับการสภ.คลองใหญ่ พร้อมด้วยพันตำรวจโทนครวงแสนเมือง รองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนและชุดสืบสวน ตู้ยามบ้านคลองสน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารนำโดยเรือโทมุนมีเพชรทอง หัวหน้าชุดกองร้อยปืนเล็กหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ หนึ่งแปดสอง บ้านเขาวง นำกำลังทหารจำนวน สิบ นาย เข้าร่วมตรวจเรือประมงที่ท่าเทียบเรือชลาไร ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด จากการตรวจสอบพบมีการพกอาวุธปืนอยู่ในเรือซอโซ่พาณิชย์เจริญ ซึ่งเป็นเรือลากเดี่ยวที่จอดเทียบท่ากำลังลงน้ำแข็งอยู่ จึงได้ควบคุมตัวนายวิวัฒน์แสนสำราญอายุ ห้าสิบสี่ ปีไต่เรือไปสอบสวนต่อที่สถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ พร้อมให้นำเอกสารการครอบครองอาวุธปืนมาด้วย หากไม่มีจะถูกแจ้งดำเนินคดี
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
มวลชนเกาะช้างร่วมไปส่งนายพีระเอี่ยมสุนทร โดยมีชาวเกาะกูดจัดเลี้ยงส่งต้อนรับนายอำเภอคนใหม่ นายวันรุ่งขนอนกุลกำนันตำบลเกาะช้าง และผู้นำชุมชนในพื้นที่กว่า หกสิบ คนลงเรือสปีดโบ๊ทจำนวน สาม ลำ เพื่อเดินทางส่งนายพีระเอี่ยมสุนทร อดีต นายอำเภอเกาะช้าง ที่ได้รับคำสั่งให้ไปดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอเกาะกูด โดยมีนายเดชาธรจันอบ นายกอบต.เกาะกูด นายวิชิต ใส่ทองผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง ตำบลเกาะกูด ข้าราชการผู้นำชุมชนและชาวบ้านได้มารอให้การต้อนรับ โดยเมื่อนายอำเภอเกาะกูดคนใหม่เดินทางไปถึง ได้มีการนำพวงมาลัย ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สักการะบูชาพระบรมรูป พระพุทธปทีปศรีสถาพร และกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ตั้งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณบ้านอ่าวสลัด ตำบลเกาะกูด โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น จากนั้นนายพีระและคณะ ที่เดินทางได้ติดตามไปส่งกว่า หกสิบ คน รวมถึงผู้นำชุมชน ซึ่งก็ได้มีการมอบดอกไม้แสดงความยินดี ขณะที่นายพีระได้กล่าวกับสื่อสั้นๆว่า จะสานโครงการที่สำคัญของนายอำเภอคนเก่าที่ทำไว้ดีอยู่แล้ว ให้สำเร็จลุล่วง ส่วนนโยบายที่ตนเองเน้นก็คือจะทำอย่างไรเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะกูดมีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งขณะที่ตนดำรงตำแหน่งเกาะกูดจะได้ประสานงานกับส่วนราชการต่างๆเพื่อทำงานให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด เทศบาลหาดเล็กจัดโครงการรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดเก็บขยะริมถนนสายหลัก เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสมชายกิมสร้อย รองนายกเทศมนตรีเทศบาลหาดเล็ก พร้อมด้วยนางสุภลักษณ์นินชวี ปลัดเทศบาลตำบลหาดเล็ก กำนันตำบลหาดเล็ก ผู้ใหญ่ ประธาน ชุมชน และเจ้าหน้าที่ เทศบาลตำบลหาดเล็กจำนวน หนึ่งร้อย คน ได้ร่วมกันเดินเก็บขยะบนถนนสาย สามหนึ่งแปด ตั้งแต่หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สาม สำหรับการเก็บขยะในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันที่ สามสิบ ของเดือน เพื่อเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลด้านการกำจัดขยะที่ต้องการสร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด ซึ่งจะทำให้ชุมชนและสถานที่สาธารณะสะอาดปราศจากขยะมูลฝอย และเพื่อต้องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม และการรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน พัฒนาการตราดขอเชิญร่วมงานสุดยอดโอท็อปสีสันตะวันออกและของดีสีภาคครั้งที่เจ็ด จังหวัดตราดร่วมกำหนดจัดงานแสดงสินค้าโอท็อปประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้ชื่องานสุดยอดโอท็อปสีสันตะวันออกและของดีสี่ภาคครั้งที่เจ็ด ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ ณ ลานกีฬาและนันทนาการเทศบาลเมืองตราด อำเภอเมืองตราด นางสาวอัธยา ธเนศนิรัตสาย พัฒนาการจังหวัดตราดกล่าวว่า วัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อส่งเสริมและเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าโอท็อปของจังหวัดตราด และทุกภาคของประเทศ เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดและรายได้เสริมสร้างประสบการณ์ทางการตลาดของผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป และพัฒนาผู้ประกอบการในการพัฒนาตนเอง ด้านการบริหารจัดการให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ซึ่งจะได้พบกับสินค้าอุปโภคบริโภคทุกประเภท พร้อมทั้งสินค้าโอท็อปที่นำมาแสดงจำหน่ายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บูธ ขณะเดียวกันก็ได้มีการจัดแสดงนิทรรศการของหน่วยงานราชการ การแสดงดนตรีของเด็กๆและเยาวชนชาวตราดทุกคืน ณ เวทีกลาง จึงขอเชิญชวนประชาชนที่สนใจเข้าร่วมงาน ขณะที่พิธีเปิดนั้นจะมีขึ้นในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเปิดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราด จึงขอเชิญชวนส่วนราชการ ผู้นำเครือข่ายและองค์กรชุมชนต่างๆ ร่วมพิธีเปิดงานโดยแต่งกายด้วยเสื้อรสหนึ่งหนึ่งสอง หรือชุดสุภาพโดยพร้อมเพรียงกัน
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออก ตอนบนของภาค อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนทางตอนล่างของภาคมีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร